นี่อยู่ที่สวนของ
น้ำเย็นๆก็อาบให้เย็นเว้ย
นะครับ นะคนพี่ใหญ่นะชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อนิพนธ์ครับ
พี่นิพนธ์นะครับอันนั้นเจ๊เจ๊จุกนั่งอยู่นู้นนะครับให้กำลังใจไกลมาก ก็ไปติดต่ออยู่ที่บ้านนะครับเพื่อที่จะใช้พลังงานพี่นิพนธ์นี่ก็เออเรียกมานานแล้วนะครับแต่ว่าเป็นรุ่นพี่นะฮะรุ่นพี่ใหญ่ <laughs> เป็นไงครับไปดูน้ำที่สูบด้วยพลังแสงหน่อยครับพี่ครับเชิญครับผม
ครับครับ
ก็เป็นสวนผสมครับมีทั้ง จำปาดะตอนนี้เราเริ่มทดสอบสูบมานิดหนึ่งแล้วครับก็เพิ่งออนระบบ อันนี้ช่างชีพนะครับ
น้ำก็ยังใสดีอยู่เลย
ครับใสปิ้งเลย
อันนั้นช่างอ้วนนะครับก็เป็นทีมงาน ที่ ที่เหลือรอดอยู่จากโควิดใช่ไหมช่างอ้วน
ใช่ครับ
อันนี้พี่นิพนธ์นะครับแกอยู่คำไฮแต่ว่ามีสวนอยู่ที่นี้
เดี๋ยวรอดท่าเย็นจ้า
ฝั่งนั้นก็ยังไม่ได้มาดูน้ำแล้วครับนั่นรอจังหวะอยู่ <laughs> เป็นไงครับพี่นิพนธ์
ครับครับก็รู้สึกไหลเต็มท่อดีครับเนี่ย
ไหลเต็มท่อดีใช่ไหมของเก่าเป็นปั๊มไฟฟ้าครับคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็นะจำเป็นเรื่องไฟฟ้าด้วยอันนี้ก็ท่อหนึ่งนิ้ว
นี่มัน แรงขนาดนี้ในตัวเก่า
ก็ประมาณนี้แหละครับใช่ใช่
แต่มันมันท่อเล็กเนาะ ของขา
ท่อท่อขนาดหนึ่งนิ้ว
ท่อนี้เลย เดี๋ยวประมาณสักครึ่งชั่วโมงมันจะลดลงไปนิดแต่ว่ามันมัน แล้วหลังจากนั้นมันมันก็จะอยู่ตัว
ครับครับครับ
อ๋อครับระบบนี้มีการปรับรอบได้เดี๋ยวจะแนะนำนะครับอันนี้ต้นจำปาดาคุณผู้ชม
มันอย่างนี้ตลอดก็ถือว่าดีมากๆ
โอ้น้ำเย็นเย็นครับผม
อันนี้ก็ต้นโอ้ต้นไม้เยอะนะฮะ ต้นไม้เยอะเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่เกิน สองปีแถวนี้จะเป็นต้นไม้ มหาศาลเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่ง ล้างมือสักหน่อย โอ้น้ำไม่มีกลิ่นบาดาลนะครับถือว่าน้ำสะอาดมาก น้ำสะอาดดี น้ำน้ำใช้ได้เลย
มันดีนะ
โอ้น้ำดีครับ ไม่มีมันไม่มี
ลองชิมดูก็ไม่เค็มครับไม่เค็ม
ครับไม่มีอ่าปิโตรเลียมผสม ไม่มี <laughs> ครับไม่มีปิโตรเลียมผสม แล้วก็มาตั้งแต่เช้าคุณผู้ชมครับ
กินน้ำมันก็น่ากินได้ไหนก่อน
แล้วก็พื้นที่กว้างอันนั้นเป็นสระครับเดี๋ยวก็จะสูบลงสระแต่พอดีว่าขนาดท่อ
โอ้ น้ำแซ่บแซ่บจาน
ฮะ
แซ่บนะ
น้ำแซ่บอยู่
น้ำแซบน้ำแซบ
อืม
เออนี่คือ
แซ่บครับผม
แซบ
แม่
กินแทนเหล่าได้ไหม
บอครับผมทางกันครับผม
เราก็ยังคือเป็นเหล่าเหมือนเดิม
คือครับผม
<laughs>
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันศุกร์ที่สิบสามครับ
โอ้น้ำเป็นย่างที่ยังน้ำสางนี่ไหม
วันนี้ศุกร์พฤศจิกายนนะครับ
ที่น้ำสางนี่แหละ
ก็นะครับสูบไปให้ย่าของพ่อใหญ่เมื่อกี้นี่มา <laughs> เอาก็ลองดูนะครับเพราะว่าคิดว่าน้ำ น่าจะ น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าเราลงจำนวนท่อเท่ากับอันเดิมนะครับแต่ว่าปั๊มตัวนั้นก็แรงหนึ่งเหมือนกันคุณผู้ชมครับ ปั๊มตัวของโซลาร์เซลล์ก็หนึ่งแรงเหมือนกันนะครับก็คือจะร้อยห้าสิบวัตต์ เราก็ทดลองสูบมาประมาณสามนาที ก็โอเคนะครับเนาะพี่ใหญ่
ครับครับโอเคครับ
อ่าโอเคครับ คุณผู้ชมที่ เป็นแฟนเพจก็ติดตามได้นะครับ ในเพจ V Solar Cell แล้วก็ YouTube V Solar Cell นะครับ ขอบคุณมากครับ แสงแดดจัดมากวันนี้ สุดๆ